สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้จะให้ดูดอกไม้นะคะ ชวนมาดูดอกไม้ สวยมากเลย ดอกไม้นี่มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ มันจะเกิดประมาณเดือนนี้แหละค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ มันจะอยู่ใต้หิมะ พอหิมะละลายไป ก็โผล่มาพร้อมกับดอกเลยค่ะ แต่มันอยู่ได้ไม่นานนะคะ อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง อันนี้มันก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ไม่ได้เอามาถ่ายเพราะมันหนาวมาก ตอนนี้ อากาศร้อนขึ้นมาค่ะ ประมาณ 9 องศา ดูสิคะ อันนี้อยู่ในเขตของที่ทำงานนะคะ ก็เลยรีบมาถ่ายให้ดู ถ้าเกิดช้าไปนะจะไม่ทันการ เพราะว่ามันจะเขาเรียกอะไรล่ะ มันจะยุบเร็วมากเลย นี่ค่ะ ภาษาเยอรมันเขาจะเรียก Schneeflocken กัน แล้วก็ภาษาที่นี่เขาจะเรียกภาษาของสวิต Schneeflocken Flocken แปลว่าเกล็ด เกล็ดหิมะ Schnee แปลว่าหิมะ ใช่ไหมคะ แต่ของทางเราเนี่ย ทางบ้านมาดามนี่ก็จะว่ามันเหมือนระฆัง มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่คล้ายระฆังมาก แต่อันนี้มันจะแปลกไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นดอกแรกของดอกไม้ชนิดแรกที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน หลังจากอยู่ใต้หิมะ อันนี้มันจะไม่ตายง่ายนะคะ พอมันยุบแล้วมันก็รอปีหน้าอีก ปีหน้าก็จะเกิดขึ้นมาอีกเหมือนเดิม สวยงามมาก นี่ก็จะพยายามไม่เหยียบมัน นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆเลยตรงนี้ ดอกสีขาว แล้วก็จะมีเหมือนหุ้มเนาะ เหมือนที่หุ้มมันจะสีเขียว สวยมากเลย มันจะเป็นเหมือนกระเทียมนะคะ ไอ้ตรงรากมันนะคะ หมายถึงว่าหัวมันนะ มันก็จะฝังอยู่ใต้ดิน จะงอกขึ้นมาทุกปี อันนี้บริเวณของที่ทำงานนะคะ นี่ก็ข้างๆนั้นที่เห็นนั่นก็เป็นถนนคนเดิน รถก็เดินได้ แต่ว่าส่วนมากคนจะเดินขึ้นเขามาเที่ยวบนเขาของทางนี้ของเรานะคะ นี่ค่ะ มาดามก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ต่อไปมันก็จะมีอีกดอกนึง เดือนหน้าเดือนมีนาก็จะมีดอกไม้ของเดือนมีนา ประเทศนี้มันจะเป็นเดือนๆไปนะคะ เอาแค่นี้นะคะ พอหอมปากหอมคอ ดอกไม้ Schneeflocken ภาษาเยอรมัน ภาษาสวิสดอย Schneeflocken สวัสดีค่ะ